พี่พี่เขาปิดแอร์เขาปิดแอร์
ฉันทำแบบนี้ฉันทำสมมติอันนี้เป็นพี่ถังอันนี้เป็นฉัน
อ๋อเหรอ
บอก ปิดแอร์แล้วน่ะแล้วก็คุมก็นี่มันนอนดิ้นอย่างเงี้ย
ไม่ไม่
มันนอนอย่างเงี้ย
นอนมองหน้าพี่เลยพี่พี่ก็แบบ
เนี่ยหน้าอย่างเงี้ยหน้าอย่างเงี้ยหน้าอย่างเงี้ยฉันก็สะกิด
พี่พี่ตื่นมาพี่พี่เห็นหน้ามัน มันตกใจด้วยมันเห็นเราตื่น พี่ก็แบบทีแรกพี่แบบร้อนแบบตื่นแบบนอนแบบ พี่ก็ตกใจ หน้ามันก็
แหมห่างกันต้องเยอะมันไม่จริงอะ
แล้วก็แบบ มันกำลังแบบทำตาหวานเลยอ่ะ
มันไม่จริง
เอาแล้วไง
เฮ้ย
เอาแล้วไง
เฮ้ย
พี่
เฮ้ยแอบดูเรานอนหลับอ่ะเฮ้ย
ไม่จริงมามา
เอาแล้วไง
มามาเชื่อฉันดิ
โฟกัสให้ถูกจุดนะถังเบียร์โฟกัสให้ถูกจุด
จริงๆพี่เทมน้องแค่สะกิดอยู่ข้างๆรถเนี่ยเขาปิดแอร์แล้วน้องเลยคุม
แหมคงนอนมองหน้าจนก็
อืมเฮ้ยแอบมองหน้าเราอ่ะเอาแล้วมุก
ทั้งคืนละ เอาแล้วไง
โอ้
มึง
ไม่ได้
ล่ำ
เอ๊ะ
ล่ำ
ทางมุกนี่
ไปหรือไอ้บอกกุหลาบป้า
เอาทั้ง
เฮ้ย
พี่ถาม
โหดร้าย
ไปต่อ
อะไรนะอีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ
ขอพี่เบลหน่อย
แบ็คบอยแบ